Good afternoon Bangkok สวัสดีนักเรียนจุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ครูครูขาแวะมาทักทายเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อ ครูครูขาคิดฮอดนักเรียนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมเนาะค่ะเนาะ ครูครูขาก็ให้นักเรียนขาเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮ็ดงานเฮ็ดหยังซอยพ่อแม่เด้อค่ะเด้อ คิดฮอดซุคน <laughs> เดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เฮ็ดการบ้านนำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดการบ้านซอยผู้ปกครองเด้อค่ะเด้อ โอเค ครูครูขาก็งานหลายค่ะ ปิดเทอมงานหลาย ตรวจการบ้านนักเรียน คิดฮอดซุผู้ซุคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็เดี๋ยวเปิดเทอมเฮาค่อยเจอกัน จวดจ้าดฟาดบึ้มคือเก่า บ่ได้ไปไสเนาะค่ะ คิดฮอดซุผู้ซุคนเด้อ คิดฮอดนักเรียนทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แวะมาทักทายเนาะค่ะเนาะ มาจวดจ้าดฟาดบึ้มคือเก่าเนาะค่ะ บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง <laughs> เป็นจั่งใดล่ะอีเป่าเปียก ฮะ มึงสูนให้ไผ เออ มึงมิดว่าติ มึงว่ามึงมิดว่าติ สันดานสูน่ะมันมิดบ่ได้ดอกนะ อีสันดานอยากด่าพวกกูพอตายบ่ ฮะ ก็แล้วแต่มึง ฮะ อีสันดาน บ่มีผู้ใดเขาดิ้นดอกนะ บ่มีผู้ใด เขาอะนะ ชินชากับคำสถุน คำสบถของมึงแล้วล่ะ อีสันดานนะ เชิญมึงพ่นออกมาคักๆโลด บ่มีผู้ใดเขาสะออนดอกนะ เพราะว่าหยังตินะ แต่ละมื้อละเว็นกูก็เห็นแต่สูยากแต่นำเรื่องปากเรื่องท้องนี่ล่ะ พวกกูบ่ได้เดือดร้อนเด้ล่ะ พวกกูมีการมีงานเฮ็ด มีอย่างอื่นเฮ็ดเยอะแยะ อนาคต เฮ็ดการเฮ็ดงาน ออกกำลังกาย ช้อปปิ้ง ผู้ใดสิคือมึงฮะ อีกบในกะลานะ ไปเห็นพาผัวแมงดาไปแหนกระดูกแม่กินน่ะนะฮะ สูมึงบ่ต้องมาออกมาโฆษณาดอกว่าชีวิตมึงเป็นแบบใดจั่งซี้นะ เขาเห็นเบิดสภาพคือสูน่ะฮะ เครียดบ่ เครียดบ่ว่าคนว่าให้เป็น ว่าผัวขี้คร้าน ว้าย ไผแตะแม่นี่ แตะผู้ใดด่าอีหมอนมันก็บ่เครียดเด้อ แต่ว่าอย่าไปด่าบักผัวขาเป๋มันฮะ แล้วก็เรื่องที่ว่าเรื่องลูกคือกันมื้อเช้าน่ะ เฮ้ย อีสันดาน ปานนั้นน่ะว่าลูกเป็นที่หนึ่งว่าซั่นว่า ฮะ เฮ็ดแนวอยากแนวกินน่ะ บักผัวต้องมาที่หนึ่ง สมเพชคักเนาะ รู้อยู่ว่าลูกกินเผ็ดกินหยังบ่ได้ สูก็ซะแม่นเนาะ บักสันดานฮะ บักหน้าหี บักพ่อเห็นแก่ตัว บัดนั้นมึงคือว่าลูกมาที่หนึ่ง ตั้งหัวข้อว่าหยังกะว่าคนว่าให้ขี้คร้านติ ไปอยู่ไปกินนำแม่เฒ่าติ โอ้ย บักสันดาน เขาก็เว้าถืกอีหลีบ่ สูสองโตมันก็ขี้คร้านอีหลี บ่บอกก็รู้ดอกว่าสภาพสูมันขี้คร้านฮะ เออ หอบน่าสมเพช หอบกันไปหอบกันมาบ่ อีลิ้นยาวมันก็สิเบื่อสิหน่ายคือกันนั่นล่ะนะ กูสิบอกมึงให้เด้อบักหน้าหีนะ บ่แม่นเฉพาะแต่อีหมอนดอกนะ แม่นผู้ใดก็ซ่าม คันได้ลูกเขยขี้คร้านเอ็นยานคือมึงนะ บ่มีผู้ใดเขาภูมิใจดอก มาบักสันดาน ฮะ มึงเบิ่งสภาพมึงดูนะ ตื่นขึ้นมาบ่เฮ็ดบ่สร้างหยัง สะแตกแล้วก็เว้าแล้วก็ส่อแล้วก็ไปถ่ายเอาเรื่องความอุบาทว์ชาติชั่วของเฮือนแม่เฒ่ามึงมาลง เพื่อว่าคนแบบมึงน่ะมันฮักไผบ่เป็นดอกบักขาเป๋นะ ว่าตั้งแต่มีใส่ปากมึงนะ ขนาดลูกในไส้มึงแท้ๆนะ มึงยังหลับตาซังใส่มันนะ ฮะ ผัวต้องมาที่หนึ่งเด้อ นะคะเนาะ เฮ้ย อีขี้ข้าม้าใช้ ฮะ อีขี้คอกเป็นจั่งใดล่ะ ฮะ อีลูกทรพีใหญ่ เจ้าของสะแตกข้าวกับส้มผักเสี้ยนได้ซั่นเด้ แต่ว่าผัวหำทองคำต้องได้กินเนื้อ กินลาบ กินก้อย กินตับเด้อซุคน ฮะ ฟ้าวใช้ให้มันเบิดเด้อ อีสันดาน ฮะ ซุมขี้ต้มขี้ตั๋ว มึงก็อยู่ได้ส่ำนั่นล่ะนะ อีหมอนน่ะ อีหมอนมันเบื่อสูพอตายแล้วนะ กูสิบอกให้ คนแบบมึงน่ะ อีโคกนะ มึงบ่ต้องมาเว้าใส่คนอื่นดอกว่า ข้าวที่มึงกิน แนวอยากแนวกิน เอ้า มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มึงไปแดก มึงก็ต้องซื้อ ฮะ อีสันดาน มึงเว้าให้ผู้ใดงึดนะ มึงเว้าให้ไผงึด คนอื่นเขาเฮ็ดนำพ่อนำแม่เขา ซื้อให้พ่อให้แม่เขากิน เขาบ่ได้พาผัวเขาไปแหนกระดูกพ่อแม่คือมึงเด้อ อันนี้อีหยังสันดานของมึง ซื้อหยังมึงก็อ้างบุญคุณ ที่มึงซื้อมาก็มีแต่มึงกับผัวมึงแดกบ่แม่นบ่ กูก็บ่เห็นผู้ใดได้แดกนำมึงเด้ล่ะ กูก็เห็นแต่อีหมอนมันก็ซื้อกินพอมัน อีหมอนมันก็ซื้อแดกพอมัน อีลิ้นยาวมันก็ซื้อแดกพอมัน กล้องไผกล้องมัน คลิปไผคลิปมัน อีสันดาน ฮะ อีตอแหล คันเจ้าของซื้อนิดซื้อหน่อยละมีบุญคุณหลายเนาะมึงเนาะ ทวงบุญคุณฮอดนำอีหมอนบ่ ทวงบุญคุณฮอดนำแม่มึงบ่ นะ เว้ย คนอื่นเขาบ่ได้เป็นแบบนั้นเด้อ มีแต่เขาไปซื้อให้พ่อให้แม่กิน มีแต่เขาให้เงินให้ทอง อันนี้กูเห็นแม่มึงนะ แล้วอีกอย่างมึงมาถามพวกกูติ คันสูบ่เฮ็ดงานสูสิมีไสแดกว่าติ โฮ้ย งานของมึงมันมีหยัง กูก็บ่เห็นเฮ็ดหยังเด้ล่ะนะ มันบ่แม่นอาชีพดอก งานของสูคือแดก แดก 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 แล้วก็ด่าคน แล้วก็เว้าใส่คน ตื่นขึ้นมาก็ถือกล้อง ฮะ ซุมยูทูบเบอร์ใหญ่ ฮะ อีสกปรกใหญ่ อีผู้ฮ้ายหลวง ฮะ อีโตซวย อีโตล้างโตผลาญ ลูก อีตอแหล ลูกต้องมาที่หนึ่ง ว้าย กูตื่นขึ้น กูเห็นตั้งแต่มึงเฮ็ดใส่ปากผัวมึงเด้ล่ะ บักแมงดาเด้ล่ะ ฮะ กูเห็นแต่ผัวมึงได้หยิบใส่ปากก่อน เฮ้ย ชีวิต อิหยังก็ล่ะ บ้านกูก็เช่าเอง จั่งซั้นจั่งซี้ ว่าซั่น เอ้า ก็เรื่องของหัวปอดมึงแล้วเนาะ เออ อันผลสุดท้ายนะ มึงสิเว้ามาจั่งใดก็ซ่าม มึงสิเว้าว่ามึงซื้ออยากซื้อกินเอง มึงสิเว้าว่ามึงเช่าบ้านเช่าซองเองก็ซ่ามนะ ผลสุดท้ายเขาก็มองว่ามึงบ่มีหยัง มึงไปอาศัยน้องมึงกับแม่มึงคือเก่านะ เขาสมเพชมึงฮะ อีสันดานฮะ เอาเด็กน้อยมาเป็นขี้ข้าม้าใช้บ่ สันดานบ่ดีคักเนาะมึงฮะ อีซาดหมา เฮ้ย อันคันว่าอีเฒ่าหมอนกับอีเฒ่าปัญญาอ่อน อันหลานอันคนอื่นน่ะ 2-3 ขวบน่ะ เขาก็เว้าเป็นคำแล้วอีหมอน เฮ้ย อีผากมึงเอ้ย ซังบ่ตายลงหั่นแน่เนาะ เอ๊ะ ว่าซั่น อีเฒ่าปัญญาอ่อน กูบ่แปลกใจว่าลูกหลานมึงได้ไผอีหมอน มันก็ได้ DNA มึงล่ะฮะ อีเฒ่า ฮะ สมน้ำพื้นมึงแน่เนาะ สมน้ำหน้ามึงแน่เนาะ ฮะ สมน้ำหน้ามึงแน่เนาะ อีหมอน อันสมน้ำหน้าอีลูกทรพีมึง เอาบักผัวแมงดาขาเปน เอามันมาสีมาเซิง 17 18 ปี ไปแหนกระดูกมึงแน่เนาะ สมน้ำพื้นมึงแน่เนาะ อีเฒ่า ฮะ อีบ่มีสังคม ด่าแต่มันเด้อค่ะ อีเฒ่าบ่มีสังคม อีเฒ่าบ่รู้จักอันกาลเทศะ อีเฒ่าบ่รู้จักบ้านจักเมือง ฮะ อีเฒ่าบ่เข้าบ้านเข้าเมือง สมแต่มึงจั่งซั้นล่ะเนาะ เวรนำกรรมไล่สูแบบนั้นล่ะ ไปค้อนกันอยู่หั่นล่ะนะ อีสันดานนะ เออ อันอยากด่าติ อยากด่าพวกกูว่าติ เขาเว้ามาก็ถืกเบิดนั่นล่ะเนาะ ก็มึงขี้คร้านอีหลี มึง ผัวมึงมันก็ขี้คร้านเนาะ ฮะ อีสันดาน เออ เดี๋ยวกูมาจวดมึงใหม่ คิดฮอดอันนักเรียนทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวว่างๆ คุณครู ครูขาก็สิมาจวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะเนาะ แวะมาทักทาย คิดฮอดแต่กอดบ่ได้ ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ คิดฮอด บ๊ายบาย